อยู่ที่เพลงสุดท้ายของเรานะคะ อันนี้ก็เป็นเพลงลาวครวญ รูปแบบมันก็จะเป็นเพลง2ชั้นเหมือนกันนะคะ เป็นเพลงเกร็ดทั่วไป ไม่ยาก เดี๋ยวลองฟัง เดี๋ยวดูโน้ตแล้วก็ลองฟังนะคะ เล่นตามไป กับต้น อันนี้ก็จะมีคันชักที่แปลกประหลาดที่ไม่ใช่ออกเข้าออกเข้าใช่ไหม เริ่มจากอันแรกเลยนะคะ เรามาดูพร้อมๆกันเนาะว่าใช้คันชักยังไง อันนี้ยังใช้คันชักธรรมดาใช่ไหมคะ ต่อนะ เหมือนเดิมยังปกติใช่ไหมคะ ซอนลาโดเลก็คือออกเข้าออกเข้าปกติ บรรทัดที่2อันนี้ก็วรรคนี้ก็คือเป็นออกเข้าออกเข้าปกตินะคะ สุดท้าย ต่อขอก่อนหน้านี้นิดนึงนะ ทีเนี้ยวรรคสุดท้ายก็จะแบบว่ามีทั้งออกออกเข้าเข้าออกเข้าตรงเลโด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 ถูกไหมคะเลโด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 ไอตัวโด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 มันเป็น3ตัว เพราะฉะนั้นเวลาเราสีเราจะสีเป็นเลโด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 เห็นไหมออกออกเข้าเข้า แล้วก็ พอมันจบที่ซอนซอนออกใช่ไหมคะซอนมีเลเข้าเลโด เล ทีนี้เรามารวมกันในวรรคสุดท้ายเนาะเลโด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 ซอนมีเข้านะ ในเพลงนี้เวลากลับต้นเราจะใส่ลูกเท่าเข้าไปด้วย ลูกเท่าก็คือมีเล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 ก่อนที่จะไปเนื้อมัน ก่อนที่จะไปเนื้อมันก็คือซอนมีเลโดเรมีนะคะ เอาใหม่เนาะพอมันจบด้วยเลโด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  ซอนมีเลโด เลใส่ลูกเท่าก่อน มีเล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  ตรงลูกเท่าลักษณะการสีจะเป็นออกออกเข้าออกเข้านะคะมีเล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 เหมือนเดิมซอนมีเลโดเล คันชักปกตินะคะ ในเพลงนี้นะคะก็โดยมากจะใช้คันชัก4ก็คือคันชักยาวๆเพราะว่าเนื้อเพลงเนี่ยมันจะห่างกันค่อนข้างเยอะเวลาเราสีคันชักยาวเราค่อยๆสีนะคะถ้าสีเร็วมันก็จะจบเร็ว อรรถรสของเพลงเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคำนึงถึงเพลงว่าเวลาเราเล่นแล้วอะค่ะเราจะออกมาให้ไพเราะมากน้อยแค่ไหนนะคะลองไปฝึกกันดูนะ